ครับก็เรายังอยู่ในหัวข้อที่ 4 การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว สำหรับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3สำหรับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3นะครับครูเขียนเป็น 4.3 เราก็ยังอยู่ในหัวข้อการแก้สมการนะครับสำหรับวันนี้สมการจะอยู่ในรูปไหนนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับมีทั้งหมด 2 ข้อนะครับตัวอย่างมีทั้งหมด 2 ข้อ ข้อ1นะครับให้นักเรียนดูสมการนะครับสมการนะครับยังไม่ได้อยู่ในรูปสมการ ในรูปสมการทั่วไปนะครับ สมการกำลังสองมีรูปทั่วไปเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0นั่นหมายความว่าเราจะต้องจัดรูปสมการ ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น0นะครับ ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น0แต่ในที่นี้ครูจะจัด ฝั่งขวาให้เป็น0นะครับฝั่งขวาให้เป็น0เราเริ่มกันเลยนะครับ ก็จากสมการ 4x กำลังสองบวก 5x เท่ากับ 10x กำลังสองบวก 17x มันก็จะได้ว่าถ้าเรา ทำฝั่งขวาให้เป็น0นะครับเราก็จะได้สมการ 4x กำลังสองบวก 5x ลบ 10x กำลังสองลบ 17x เท่ากับ0เราก็จะได้ ฝั่งขวาเป็น0แล้วนะครับนักเรียน ทีนี้เราก็ต้อง บวกลบนะครับบวกลบอะไรบวกลบกันได้ อะไรบวกลบกันได้บ้างนะครับ ก็ 4x กำลังสองลบ 10x ได้เท่าไหร่ ลบ 6x กำลังสองนะครับ ตัวนี้ 5x ลบ 17x ได้ลบ 12x นะครับ จากนั้นนักเรียนสังเกตนะครับว่าตัวแปรติดลบถูกต้องไหมทีนี้ ถามว่าตัวแปรติดลบได้ไหมครับได้นะครับแต่ถ้าเราทำให้มันเป็นบวกทำให้เป็นบวกดีกว่านะทำให้เป็นบวกดีกว่าจะง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเรา คูณด้วยอะไรแล้วทำให้เป็นบวก ก็ต้องคูณด้วยลบถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น เราก็ต้องคูณด้วย ลบ1ส่วน6ครับเราคูณด้วยลบ1ส่วน6นำมาคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับทีนี้ทำไมต้องคูณด้วยส่วน6ทำไมต้องคูณด้วยลบ1ส่วน6นะครับให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับ6กับ12 6กับ12นะครับ6กับ12 6กับ12คอหรมหรมนักเรียนนะคะหรมหรมของ6กับ12คืออะไร ครับ หรม หรมคือ6ครนคือ6คูณ1คูณ2เท่ากับ12เพราะฉะนั้น เราจะต้องนำหรม นะครับเราต้องนำหรม มาหารเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลบ1ส่วน6มาคูณทั้งสองข้างของสมการ นะครับนำมาคูณแต่ว่า1ส่วน6ใน6ก็คือหารนั่นเองนะครับมันก็คือหรม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคูณด้วยลบ1ส่วน6เข้าไปมันก็จะได้ มันก็จะได้แบบนี้ ครับมันก็จะได้แบบนี้ฝั่งขวาเป็น0ก่อนเลยนะครับ0คูณอะไรได้0นะ ลบ ลบลบคูณลบเป็นบวกนะครับ6ตัด6เหลือ x กำลังสองนะครับ x กำลังสอง ลบคูณลบเป็นบวก6ตัด12 6 1 6 6 2 12ก็จะเหลือ 2x นะครับก็จะเหลือ 2x เพราะฉะนั้น นักเรียนสังเกตนะครับมันก็จะอยู่ในรูป x กำลังสองบวก 2x เท่ากับ0นะครับทีนี้เราก็จะง่ายต่อการคำนวณนะครับ เราต้องทำอะไรต่อเราต้องแยกตัวประกอบนะครับต้องแยกตัวประกอบก็คือ x กำลังสองก็คือ x คูณ x บวก2คูณ x เท่ากับ0เรามีตัวประกอบร่วมคือ x นะครับเพราะฉะนั้นดึง x ออก ก็จะได้ x คูณอยู่กับ x บวก2เท่ากับ0นะครับ ทีนี้เราก็ แยกตัวประกอบได้แล้วนะครับเราก็ นำ x เท่ากับ0หรือ x บวก2เท่ากับ0นะครับเราได้1คำตอบแล้วนะครับ x คือ x เท่ากับ0นะครับทีนี้อีกคำตอบหนึ่งก็คือ x ลบ2นะครับ x ลบ2เพราะฉะนั้น เราได้คำตอบแล้ว ดังนั้น เราก็จะได้0และลบ2เป็นคำตอบของ 4x กำลังสองบวก 5x เท่ากับ 10x กำลังสองบวก 17x ครับเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหม เดี๋ยวกูเขียนใหม่ บวก 17x นะครับก็เสร็จทีนี้ เราตรวจคำตอบนะครับว่า0กับลบ2เนี่ย ถูกต้องไหมที่เราหามาได้นะครับ ตรวจคำตอบ เมื่อเราแทน0ลงไปในสมการก็จะได้0แทนลงไป นะครับมา0แทนลงไปก็จะได้0กำลังสองได้0นะครับ0คูณ4ก็ได้0นะบวก5คูณ0ก็ได้0นะครับ10 0กำลังสองก็ได้0 10 10คูณ0ก็ได้0บวก17คูณ0ก็ได้0 0บวก0ได้0ได้0เพราะฉะนั้น ทำให้นะครับเป็นจริง นะครับทำให้สมการเป็นจริงดังนั้น0เป็นคำตอบนะครับ0เป็นคำตอบ และเหลืออะไรครับเหลือ ลบ2นะครับเอาแทนลบ2ลงไป ลบ2ลงไปนะครับทีนี้เราคิดเลขลบ2ยกกำลังสองได้4บวกลบอันนี้คูณกันได้เลย5 5คูณลบ2ได้ลบ10เท่ากับ10คูณ4บวกอันนี้คูณกันได้เลย ก็จะเป็น17คูณลบ2ได้ลบ34อันนี้บวกลบกัน ครับฝั่ง ซ้าย10คูณกันก่อน4คูณ4เป็น16 16ลบ10นี่ก็เป็น40ลบ34เหลือเท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ครับได้6ตรงนี้ได้6ทำให้สมการเป็น ยังไงเป็นจริงแสดงว่า0และลบ2เป็นคำตอบของสมการ 4x กำลังสองบวก 5x เท่ากับ 10x กำลังสองบวก 17x ครับถูกต้องถูกต้องแสดงว่าที่เราหามาถูกต้องครับ สำหรับตัวอย่างที่1ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไป ตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะครับ เริ่มเลยนะครับตัวอย่างที่2วิธีทำ จากสมการ 2x กำลังสองลบ 7x เท่ากับลบ 20x ลบ 15อย่างเงี้ยเราจะต้องจัดรูปให้อยู่ใน รูปสมการทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c กับ0นะครับทีนี้เราต้องจัดฝั่งขวาให้เป็น0จำง่ายๆอาจจะฝั่งขวาให้เป็น0ก็ได้นะครับ อันที่นี้เราก็ย้ายข้าง x 2x กำลังสองลบ 7x บวก 20x บวก15เท่ากับ0ครับอะไรบวกลบกันได้บ้าง 2x กำลังสองก็เหลือตัวเดียวนะตัวเดียวก็ เขียนไปเลย ลบ 7x กับบวก 20x ได้10บวก 13x แล้วก็บวก15นะครับ15ครับ ก็ ทีนี้ เราจะต้องแยกตัวประกอบนะครับเราต้องแยกตัวประกอบ ทีนี้เราแยกตัวประกอบ เราจะแยกได้ยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แยกตัวประกอบนะครับ 2x กำลังสองบวก 13x บวก15เท่ากับ0ทีนี้นักเรียนสังเกตนะครับหน้าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง นะครับไม่ใช่1ทีนี้เป็น2นะนักเรียนจะต้องแยกตัวประกอบนะทีนี้ทริคในการแยกตัวประกอบถ้าเราเจอสมการแบบนี้นะครับให้นักเรียนดูที่ พจน์สุดท้ายก็คือพจน์ที่ไม่มีตัวแปรก็คือ15นะก็คือมีอะไรคูณกันได้15บ้าง มีอะไรคูณกันได้15บ้าง1คูณ15ได้15 2ไม่มี3 3คูณ5 4 4ไม่ได้5 5ได้ไหม5ได้3คูณ5 5คูณ3กรณีเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะมี2กรณีนะครับก็คือ1คูณ15กับ3คูณ5เพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้เนี่ย กรณีไหน1คูณ15หรือ3คูณ5ความเป็นไปได้ถ้าเราเลือกนะเลือก ตัวนี้3คูณ5ครับ3คูณ5เพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบได้เป็น 2x 1ตัวแล้วก็ x 1ตัวครับ ทีนี้ในกรณีตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น3หรือตรงนี้เป็น5ครับ นักเรียนก็ต้องสุ่มลงไปทีนี้นักเรียนดูตรงนี้เป็นบวก15ใช่ไหมเป็นบวก15เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นบวกก็คือ ตรงนี้เป็นบวกตรงนี้ก็ต้องเป็นบวก นะครับเป็นบวก เพราะว่าสมการของเราเป็นบวกทั้งหมด ทีนี้ครูสุ่มนะครูสุ่มใส่ตรงนี้เป็น 2x บวก3ตรงนี้เป็น x บวก5ครับ ทีนี้เราลองเช็คนะครับ เช็คนะ ก็จะได้ หน้าคูณหน้าได้ 2x กำลังสองหน้าคูณหลัง บวก 10x หลังคูณหน้า บวก 3x หลังคูณหลังได้บวก15ครับ 2x กำลังสองบวก 13x บวก15นะครับ ปรากฏว่าได้เท่ากับสมการที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกตัวประกอบ 2x กำลังสองบวก 13x บวก15ได้เป็น 2x บวก3กับ x บวก5นะครับสามารถแยกตัวประกอบได้เป็นแบบนี้นะครับแสดงว่า ต่อไปเราก็จะต้องหาค่า x นำ 2x บวก3เท่ากับ0แล้วก็ x บวก5ไปเท่ากับ0นะครับตามคุณสมบัติของจำนวนจริงเลยนะครับตรงนี้ ทีนี้เราก็ หาค่า x นะครับก็จะได้ 2x เท่ากับลบ3แสดงว่า x เดียวเท่ากับลบ3ส่วน2นะครับ x ก็เท่ากับลบ5ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้2คำตอบก็คือลบ3ส่วน2และลบ5ดังนั้น ดังนั้นคำตอบของสมการนี้ก็คือลบ2และลบ5นะครับ เป็นคำตอบของ สมการ ที่11ลบ15โอเคครับให้เราตรวจคำตอบนะครับตรวจคำตอบแล้วก็นำลบ3ส่วน2เข้าไปแทนนะครับ ก็จะได้3ส่วน2เข้าไปแทน ลบ คิดเลขครับคิดเลข2ลบ3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ ยกกำลัง2ได้บวก3กำลัง2ได้9 4 2กำลัง2ได้4ลบ ลบคูณลบเป็นบวกนะครับ3คูณ7 21ส่วน2เท่ากับ ฝั่งขวาบ้างลบคูณลบเป็นบวก20คูณ3ได้60 60ส่วน2ลบ15ครับ อะไรตัดกันได้บ้าง2 1 2 2 2 4ก็จะได้9ส่วน2บวก21ส่วน2ตรงนี้ก็จะเป็น60ส่วน2บวกลบเศษส่วนทำเศษส่วนให้เท่ากันก็คูณ2ส่วน2ไปที่15ก็จะได้30ส่วน2ครับก็ ทั้งหมด บวกกัน ได้30ส่วน2ฝั่งนี้60ลบ30ก็จะเหลือ30ส่วน2ครับ นะพอทำได้ไหม ครับ เพราะฉะนั้น เนื่องจากเราแทนลบ3ส่วน2เข้าไปในสมการปรากฏว่าทำให้สมการเป็นจริง ครับทำให้กับสมการเป็นจริงแสดงว่าลบ3ส่วน2เป็นคำตอบของสมการนี้นะครับเพราะฉะนั้น กระดาษของครูไม่พอนะครับครูขออนุญาต ลบ ขออนุญาตลบ ต่อไปเราแทนด้วยลบ5ครับ แทนด้วยลบ5ครับแทนลบ5ก็จะได้2ลบ5ยกกำลังสอง แทนลบ5ลงไป แทนลบ5ลงไป ก็จะได้2คูณอยู่กับลบ5ยกกำลังสองได้25ลบคูณลบเป็นบวกบวก35 7 5 35ลบคูณลบเป็นบวกก็จะได้100ลบ15ตรงนี้ได้85นะครับตรงนี้ได้50บวก35ปรากฏว่าได้85เท่ากับ85ปรากฏว่าทำให้สมการเป็นไงครับ เป็นจริงเพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยนะครับว่าลบ2ลบ3ส่วน2และลบ5เป็นคำตอบของสมการนี้นะครับก็คือ 2x กำลังสองลบ 7x เท่ากับลบ 20x ลบ15นั่นเองนะครับ สำหรับ ครั้งนี้นะครับก็มีทั้งหมด2ตัวอย่างนะครับก็หมดแล้วนะครับตัวอย่างก็หมดแล้วมีหมด2ตัวอย่างนะอันนี้ <coughs> ครูก็จะมีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนได้ทำก็เป็นแบบฝึกทักษะที่5นะครับเรื่องการแก้สมการ ก็มีทั้งหมด2ข้อนะครับ2ข้อ มีทั้งหมด2ข้อ ครับ ให้นักเรียนได้ทำนะครับนักเรียนฝึกทำนะครับฝึกทำด้วยตัวเองนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ ครูก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ